ความคิดนะอยากจะปรับปรุง หอวิทยาศาสตร์อินทราชัยเนี่ย ที่ศาลากลางหลังเก่าเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นจุดที่ศูนย์รวมส่วนหนึ่งก็อีกอย่างส่วนหนึ่งก็เป็นศาลากลางเก่าที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ และอีกส่วนหนึ่งก็ทางเทศบาลเองได้ มีแผนทำงานแหล่งท่องเที่ยว 12 จุดอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ 13 ที่จะสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือนักเรียนศึกษาได้ศึกษาหาความรู้ รุ่นนั้นสมัยนั้นคือท่าน นายกธีรพรพุทธิพันธ์เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองผมก็เป็นสสอยู่ก็มีความเห็นร่วมกันนะผมก็ได้ประสานไปทางกรมท่องเที่ยวนะกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะโดยท่านชุมพลศิริวาชาญก็ได้อนุมัติโครงการในปี 55 งบประมาณทั้งสิ้น 38 ล้าน นะครับในการจัดทำครั้งนี้ก็ได้ให้ทางผู้เชี่ยวชาญออกแบบนะภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับว่าใช้เงินหมดเท่าไหร่จริงใช้เงินหมด 120 ล้านบาทนะครับแล้วก็ ปีนี้เราได้มา 38 ล้านในงบปี 55 นะครับแล้วตอนนี้ก็ได้จัดซื้อจัดจ้างโดย ให้ทางโยธาและผังเมืองเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างแล้วเงินโอนมาให้จังหวัดเป็นคนผู้ดำเนินการ